ดอกมงดอกไม้กินได้หมดยกเว้นขัน สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าหนึ่งจะมาชวนทำวุ้นแฟนซี วันนี้จะมาทำวุ้นแฟนซีขันสงกรานต์ไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย ส่วนแรกทำวุ้นกะทิก่อนนะคะ ใช้ผงวุ้น 2 ช้อนชาหรือ 5 กรัม น้ำ 300 ml กะทิ 250 ml แช่ทิ้งไว้แบบนี้เป็นเวลา 15-20 นาที นำขึ้นตั้งไฟอ่อน แล้วแวะเวียนมาคนบ่อยๆ จนกระทั่งส่วนผสมเดือดและผงวุ้นละลายหมด ส่วนผสมต้องเดือดและผงวุ้นต้องละลายหมดนะคะ ไม่อย่างนั้นจะมีปัญหาในเรื่องของวุ้นคายน้ำ แล้วเมื่อวุ้นคายน้ำก็จะเจอปัญหากับวุ้นสีตกไม่สวย ปัญหาพวกนี้เดี๋ยวจะพูดถึงอีกทีท้ายคลิปนะ เอาละค่ะ เมื่อส่วนผสมเดือดและผงวุ้นละลายหมดแล้ว ใส่เกลือลงไป 1 หยิบมือ น้ำตาลทราย 100 กรัม หรือ 8 ช้อนโต๊ะครึ่ง คนคนคนจนกระทั่งน้ำตาลละลายหมดและส่วนผสมเดือดอีกครั้ง เมื่อส่วนผสมเดือดและน้ำตาลทรายละลายหมดแล้ว ยกลงจากเตา คนส่วนผสมไปเรื่อยๆจนกระทั่งส่วนผสมคลายร้อน เอาให้มันอุ่นๆนะคะ เพราะว่าถ้าส่วนผสมร้อนเกินไปนะ แล้วไปเทใส่พิมพ์ เมื่อวุ้นเซ็ตตัวอาจจะเกิดการคายน้ำได้ นำส่วนผสมที่ได้แบ่งมานะคะ แล้วใส่สีผสมอาหารตามชอบ จะแบ่งมากแบ่งน้อยนี่แล้วแต่เลยนะว่าเราจะทำกี่ดอกกี่กลีบอะไรแบบนี้ค่ะ วุ้นส่วนที่ยังไม่ใช้งานให้วางบนน้ำร้อนแล้วคนเป็นระยะระยะ เพื่อป้องกันไม่ให้วุ้นเซ็ตตัวแข็ง ถ้าวางบนน้ำร้อนแบบนี้นะคะ ก็ถ้าเมื่อน้ำหายร้อน เปิดแก๊สเพื่อช่วยให้น้ำร้อนขึ้นด้วยนะ ต้องคอยเช็คดูนะ บางคนอาจจะใช้วิธีใช้หม้อหุงข้าวก็ได้ค่ะ อย่าลืมแวะมาคนด้วยนะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวที่ผิวหน้าเขาจะเซ็ตตัวแข็งไปซะก่อน เนื่องจากว่าผิวด้านบนจะร้อนน้อยกว่าด้านล่างจ้า กลับมาที่วุ้นที่เราแบ่งไว้ หยดสีผสมอาหารลงไปตามชอบ แต่อย่าหยดให้เข้มมาก เพราะว่าถ้าปริมาณสีมากเกินไปก็จะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้วุ้นคายน้ำได้ สีที่ป้าใช้อยู่ตอนนี้เป็นสีแดงสดของวินเนอร์ สียี่ห้ออื่นก็ใช้ได้ คนผสมสีกับวุ้นให้เข้ากัน ตัววุ้นแนะนำว่าให้แบ่งมาผสมสีทีละน้อย จะได้ไม่เหลือทิ้งนะจ๊ะ เสียดายของ นำพิมพ์ที่ต้องการมา อันนี้ป้าใช้เป็นพิมพ์ซิลิโคนนะคะ พิมพ์พวกนี้ Shopee มีขาย Lazada มีขาย หรือว่าตามร้านวัตถุดิบเบเกอรี่บางร้านก็มีขายค่ะ ลิงก์ที่ป้าซื้อพิมพ์มาเดี๋ยวแปะไว้ให้ที่ช่องคอมเมนต์แล้วก็ใต้คลิปนะคะ หยดเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้จนกระทั่งวุ้นเซ็ตตัวจะนำแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาก็ได้ ถัดมาป้าจะทำตัวใบไม้นะคะ ก็เอาวุ้นมาผสมสีเขียว ตักวุ้นใส่พิมพ์เหมือนเดิม บรรดาพิมพ์ที่ใช้ใช้ลายไหนก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้เหมือนป้า ส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็นดอกจำปี พิมพ์ลึกๆแบบนี้ต้องกรีดพิมพ์ก่อนใช้ด้วยนะคะ มันจะได้แกะวุ้นออกจากพิมพ์ง่ายๆ ตักน้ำวุ้นสีเขียวหยอดที่ด้านล่างทำเป็นก้านของดอก จับตั้งทิ้งไว้สักครู่ให้ตัววุ้นสีเขียวเริ่มเซตตัว นำน้ำวุ้นไปผสมสีเหลือง อันนี้ป้าใช้เป็นสีเหลืองไข่นะคะ แล้วเอามาหยอดจนกระทั่งเต็มพิมพ์ แช่ตู้เย็นช่องธรรมดาจนกระทั่งเซตตัวแข็ง เมื่อวุ้นเซตตัวแล้วก็แกะออกจากพิมพ์ พวกนี้แกะง่ายแต่ดอกจำปีจะแกะยากนิดนึงนะคะ เวลาจะแกะดอกจำปีจับพิมพ์คว่ำลงใช้นิ้วดึงขอบข้างของพิมพ์แล้วใช้นิ้วโป้งดันตัววุ้นออกมา
ใช้
นี่ ทำซ้ำไปเรื่อยๆจนกระทั่งได้จำนวนดอกจำนวนใบไม้ที่ต้องการ ในระหว่างนี้มาทำตัววุ้นใสกันนะ ใช้ผงวุ้น 2 ช้อนชาหรือ 5 กรัม น้ำ 500 มล. แช่ทิ้งไว้ 15-20 นาที ตั้งไฟอ่อนคนบ่อยๆจนกระทั่งเดือดและผงวุ้นละลายหมด เติมน้ำตาลทรายลงไป 100 กรัม หรือ 8 ช้อนโต๊ะครึ่ง คนจนกระทั่งน้ำตาลละลายหมดและส่วนผสมเดือดอีกครั้ง ยกลงจากเตาแล้วคนเป็นระยะระยะจนกระทั่งส่วนผสมอุ่น อยากรู้ว่าอุ่นหรือยัง ลองเอานิ้วแตะๆดูก็ได้นะคะ จะรู้สึกว่ามันกำลังอุ่นนะคะ ไม่ได้ร้อนจัดแล้ว แต่อย่าปล่อยทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นเกินไปนะ เดี๋ยววุ้นมันจะเซ็ตตัวแข็งซะก่อน สมมุติว่าเตรียมวุ้นใสเสร็จแล้ว ตัวดอกไม้เรายังทำไม่เสร็จเลย ก็ให้นำตัววุ้นใสตั้งบนน้ำร้อนนะคะ แล้วแวะเวียนมาคนเป็นระยะระยะ วุ้นใสจะได้ยังคงสภาพเป็นของเหลวอยู่ เมื่อเตรียมวุ้นใสและวุ้นดอกไม้เสร็จแล้ว นำวุ้นกะทิส่วนที่เหลืออยู่เทลงไปในขัน ตัวขันที่ป้าใช้วัดเส้นผ่านศูนย์กลางได้ 12 เซน ตั้งทิ้งไว้จนกระทั่งวุ้นกะทิตึงตัว พอที่จะเทวุ้นใสลงไปได้ ลองแตะๆดูแบบนี้นะคะ ค่อยๆเทวุ้นใสลงไป เทเบาๆให้ไหลลงมาช้าๆ จะได้ไม่มีฟองอากาศ ปริมาณวุ้นใสที่เทลงไปในขันกะๆเอานะคะ ให้มันใกล้เคียงกัน เหลือน้ำวุ้นใสไว้นิดนึงก็ได้นะคะ เผื่อว่าจะเอาไว้ใช้เป็นกาวสำหรับยึดติดตัวดอกไม้กับวุ้นใสให้ติดกัน ตั้งทิ้งไว้จนกระทั่งผิวด้านบนของวุ้นใสดึงๆประมาณนี้นะคะ ยังไม่เอาแบบแข็งโป๊กนะ แล้วก็ค่อยๆวางดอกไม้ใบไม้ลงไป ถ้าเกิดว่ามันเซตตัวแค่ประมาณนี้ ตัววุ้นใสกับดอกไม้เขาจะติดกันได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องหยอดวุ้นใสเพื่อเป็นกาวเพิ่ม ตัวดอกจำปีเขาค่อนข้างหนักวางเบาๆนะ ส่วนไหนที่มีการซ้อนทับกันแล้วกลัวไม่ติดอย่างเช่นอันนี้ค่ะ ตัวดอกจำปีกับใบไม้เห็นไหมเขามีการซ้อนทับกัน รอยต่อระหว่างดอกจำปีกับใบไม้อันนี้เราสามารถใช้วุ้นใสส่วนที่เก็บไว้มาหยอด เพื่อช่วยยึดติดได้นะ ทำการตกแต่งตามชอบเลยนะคะ เดี๋ยวมาพูดถึงในเรื่องของวุ้นคายน้ำกันนิดนึง วุ้นคายน้ำคืออะไร เคยเจอไหมคะ วุ้นทำเสร็จแล้วตั้งทิ้งไว้ มันค่อยๆละลายออกมา เหลือก้อนเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆ สาเหตุอาจเกิดได้หลายปัจจัยอย่างเช่น ต้มวุ้นไม่เดือด ผงวุ้นไม่ละลายหมด การใส่ผงวุ้นน้อยเกินไปก็อาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้วุ้นคายน้ำได้ การเทวุ้นลงพิมพ์ตอนที่วุ้นยังร้อนจัดๆ หรือว่าพอเทลงพิมพ์แล้วเอาไปแช่ตู้เย็นโดยที่วุ้นยังร้อนจนเกินไป อันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะคะ รวมถึงถ้าเราเติมสีลงไปในวุ้นในปริมาณที่มากเกินไปก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้วุ้นคายน้ำได้จ้า ถ้าวุ้นมีการคายน้ำโดยเฉพาะวุ้นที่มีสีๆอย่างเช่นบรรดาดอกไม้ใบไม้ที่เห็นอยู่นี้ เราจะเห็นเลยค่ะว่าส่วนของวุ้นใสเนี่ยมันจะมีสีจากดอกไม้จากใบไม้ซึมเลอะออกมาทำให้ดูไม่สวย การที่วุ้นไม่คายน้ำไม่ได้แปลว่าสีจะไม่ตกนะคะ มาทำความเข้าใจกันก่อน ส่วนประกอบหลักของวุ้นคือน้ำ ซึ่งน้ำเนี่ยก็รู้อยู่แล้วเนาะมันจะมีการออสโมซิสส่วนที่มีความเข้มข้นสูงมาสู่ส่วนที่มีความเข้มข้นต่ำ ดังนั้นจุดไหนที่สีมันมีความเข้มสูงๆก็คือพวกดอกไม้ใบไม้เนี่ยย่อมจะมีการถ่ายเทมาสู่จุดที่มีสีอ่อนกว่านั่นก็คือถ่ายเทมายังวุ้นใสอะนะคะ นี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมเก็บไว้นานๆแล้วเอ๊ะสีวุ้นของเรามันดูเหมือนมีสีตกมีสีซึมออกมาเลอะเทอะเนาะเพียงแต่ว่าถ้าวุ้นมีการคายน้ำด้วยเนี่ยการตกการซึมของสีมันจะค่อนข้างเร็ว บางทีแค่แป๊บเดียว1ชั่วโมง2ชั่วโมงก็เริ่มสังเกตเห็นการซึมเลอะของสีแล้ว ตัวดอกไม้ใบไม้ถ้ายิ่งทำสีเข้มจะยิ่งสีซึมสีตกไวแล้วก็เห็นได้ชัด ถ้าเราต้มวุ้นดีถูกต้องตามขั้นตอน ก็ตัววุ้นอาจจะสวยอยู่ได้ประมาณ 1-2 วันนะ แล้วแต่ความเข้มข้นของสีที่ใส่ ทำแล้วแนะนำว่าควรรีบแจกรีบขายภายใน 24 ชั่วโมง วุ้นจะสวยที่สุดค่ะ วุ้นสูตรนี้ป้าใส่ผงวุ้นค่อนข้างเยอะ ตัววุ้นจะออกมาค่อนข้างแข็ง อันเนี้ยเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆ มันจะดูดึงๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าเขาเซ็ตตัวเต็มที่เขาจะแข็งกว่านี้เด้อ ป้าคะ หนูไม่ชอบวุ้นแข็งๆอะค่ะ ลดปริมาณผงวุ้นได้ไหม ลดได้ค่ะ แต่ว่าการซึมเลอะของสีมันจะซึมเลอะได้ง่ายขึ้น แล้วก็เร็วขึ้น ไม่อยากทำใส่ขันใหญ่ ทำใส่ขันเล็กแบบในรูปก็ได้นะคะ ก็น่ารักดี แต่ในขันเล็กอันนั้นป้าลองทำเล่นๆนะคะ ไม่ได้จับดูนะว่า1สูตรจะทำได้กี่อัน ถัดมามาต่อกันที่ต้นทุนวัตถุดิบ ต้นทุนวัตถุดิบวุ้นกะทิ1สูตร 37 บาท 60 สตางค์ ส่วนต้นทุนวัตถุดิบวุ้นใส1สูตร 12 บาท 50 สตางค์ ต้นทุนวัตถุดิบวุ้นใสกับวุ้นกะทิรวมกันจะอยู่ที่ 50 บาทกับ 10 สตางค์ 1 สูตรทำใส่ขันขนาดความกว้าง 12 เซนได้ 2 ชิ้น ดังนั้นต้นทุนวัตถุดิบค่าวุ้นต่อชิ้นจะอยู่ที่ 25 บาทกับ 5 สตางค์ เฉพาะในส่วนของวุ้นนะคะ ยังไม่รวมค่าขัน ใครซื้อขันมากี่บาทบวกเพิ่มเข้าไปด้วยนะ ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากัน แนะนำให้คิดด้วยตัวเองอีกที และในคลิปนี้คิดให้เฉพาะค่าวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้น อะไรไม่ได้เขียนแปลว่ายังไม่ได้คิดให้ แล้วก็ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟ ค่ากล่องค่าถุงค่าจีปาถะอื่นๆ ราคาขายขายกี่บาทดีตัวนี้เป็นงานฝีมือนะคะ แนะนำให้เอาต้นทุนคูณ3คูณ4ไปเลยค่ะ แล้วบวกค่าขันก็จะได้เป็นราคาขายนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าไม่ต้องเชื่อที่ป้าบอกนะ คิดและคำนวณต้นทุนวัตถุดิบด้วยตัวเองบวกกำไรที่พอใจ จากนั้นตั้งราคาขายเองได้เลยจ้า เอาละค่ะ สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีจ้า